อุ้ย Cocosweet cafe แต่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ก่อนเลย กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรตลาดน้ำท่าคาเขาบอกเป็นสมาคมแม่บ้านเกี่ยวกับการทำเครื่องจักสาน
แม่บ้านเกษตร
เดี๋ยวแล้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรานั่งกันตรงนี้มาคุยกับป้านิดนึงไม่ไงหลัง
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ฉันชอบ
อันนี้ก็คือ
เขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่
ที่ว่า ช่วงช่วงยอดเลยที่ค่ะ เอายอดไปทำอาหารกินอะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
อยู่คอก
เอาเอามามาทำได้เลย
ทำได้เลยจ้ะ
ก็คือต้องลอกกับวิธีคุณบอกคุณต้องลอกออกจากก้านๆมันไง
อ๋ออ่ะ ดูวิธีการตัวรอดเลยอธิบายขั้นตอนการทำ
ก็คือเราเราลิดใบออกมาแล้ว เราก็จะมานั่งแบบนี้
เปล่าใบออกให้เกลี้ยง
อ๋อเราให้มันเล็กที่สุด
ให้เหลือแต่
เป็นแค่
ก้าน
จะลองทำให้มีอีกอันหนึ่งอันนี้คือเราจับสี่เส้น
สับตีเส้น
สี่สี่เส้น
สมมุติว่า
อันไหนก่อนก็ได้
อันนี้
สี่เส้น
สี่
สี่เส้นหรือสี่เส้น
สี่เส้น
สอง
อ๋อสี่เส้น
แล้วก็ควายตะกร้าอีกสี่
ออกไหว
อ่ะแล้วก็ลงมาอีกสี่
ของเล่นโบราณสมัยเด็กๆผมเล่นเนี่ยครับ
อืมครับ
เด็ก
มันทำมาจากอะไรอะคะอ๋อนี่กะลามะพร้าวเอ้ย
ทำเนี่ย ใช่นี่ไง
เปลือกมะพร้าวมะพร้าวแก่ใช่ไหม
เป็นเปลือกมะพร้าว
นี่จากนี่
อืมอ่ะ
จากนี่ที่องค์ภูมันจะยังตรงเนี้ยช่วงนี้เราจะเอามาทำเรือสาธิตท่านดีนะ
เป็นภู
แล้วก็ มันจะเป็นรูปแบบนี้
อ่ะฮะ
สมมุติว่า
รูปท้องเรือ
ของเรืออ่ะ
สมมติว่าจับ
แล้ว
ค่ะ
อ่ะฮะ
พอเสร็จแล้วเราก็ปาก กระเด้ง เมื่อวันหนึ่ง
นี่คือต้องอาศัยความชำนาญมากเลยนะ
รู้ว่าให้มัน balance กันให้พอดีอยู่ตรงกลาง
อืมดุกดิก
น่เห็นไหม
นี่แหละตำนานที่เรียกว่าดุกดิก
อ่ะ
เนี่ยขั้นตอนสุดท้ายแล้วผักท้ายขั้นตอนสุดท้าย
กำลังทำอะไรอยู่ครับ สอยมะพร้าวเอาไว้
โอ้ยโอ้ย
มะพร้าวแกง
มะพร้าวแกงอ๋อมะพร้าวกะทิใช่ไหมคะนี้อืม
อ๋อคือลักษณะเป็นแบบนี้
เดี๋ยวก่อน ขอดูหน่อย ต้องยาวแค่ไหน
สามวาสี่วาห้าวาครับ
โอ้
อืมอันนี้เขาเรียกมะพร้าวแก่ดูสังเกตก็คือแค่สีใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือสำหรับคนเอาไปคั้นกะทิอีกทีก็ขูดขูดกับขูดกับแมว
ใช่ครับ ต้องไปขูดกะทิใช่ครับ
หรือกระต่าย
กระต่ายครับ
วันนี้มาเจอน้องในสวนเดี๋ยวถามหน่อยอันนี้ที่น้องถือนั่นคืออะไรเนี่ย
ไม่จิ้มนะ
อะไรนะ
ไม้จิ้ม
ไม่จิ้มเหรอ ได้ใช่ไหม นี่เขาบอกว่าได้
<laughs> อันนี้คือจิ้มไงคือจิ้มจิ้มแล้วดึงลงมาเลยเหรอ
จิ้มจิ้มเนี่ย
อย่างเงี้ยเหรอ
จิ้มอ๋อจิ้มนี่พอลงมาแล้วเสร็จปุ๊บ
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ต้องไม่ต้องใช้อ๋อ
ใช่ไหม เอาไปไหนอะ อ๋อจึ๊กกึกจึ๊กกึกอ๋อ
อ๋อ อ๋อไม่ต้องใช้วิธีการขน ถึงแล้วนี่
นะเย้ นี
Cocosweet cafe ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำท่าคาเขาบอกว่าวันนี้มีชาแบบว่าอัญชันและผสมบ๊วยด้วย
่ ใช่ค่ะ เฮ้ยอยากสดชื่น
คือดีอ่ะ
อยากสดชื่นคุณกินอะไรคุณกินอะไร
เออกินอยากกินชาไทย
นี่คือเป็นคนไทย
เป็นคนไทย
นี่ว่าพม่า
นี่คือคนไทย
ต่อไปไปเดี๋ยวไปกินกันว่ามันเป็นยังไงรสชาติเนาะ
ไปกินกันเลย อืม
อืม คือตื่นเลยอะ
อันนี้ดื่มอะไร
อะไร นี่แกสั่งอะไรฉัน
อ๋อ อัญชันเขาบอกว่าใส่น้ำตาลมะพร้าวด้วยที่นี่มันเป็นยังไงรสชาติ
บวยส ไม่มีบวยด้วยเธอ
เอามีบ๊วยด้วยมีบ๊วยด้วย
เปรี้ยวๆหวานๆนะตื่นเลยอะคือสดชื่นเลยเมื่อกี้
แปลกไหมไม่เคยกินที่นี่มาก่อน
อืมอืม
อืม
อยากรสชาติ
พยายามจะดูดให้เป็นสามเลเวล
ใช่ รสชาติดีจังเลยอะเดี๋ยวก่อนนะนี่คือดอกอัญชันเหรอเธอสั่งให้ฉันเหรอ
ใช่แล้วใส่บ๊วยเข้าไปให้มันดูตื่นตื่นให้มันดูสดชื่นขึ้น
เอ้ยคือมัน fresh ขึ้นมาเลยนะ
อืม
แล้วคุณอะ
อืม เห็นสีแบบนี้ก็น่าจะรู้
ทำไมคุณรีบกินอะ
ชาไทย ของร้านที่ชื่อ Cocosweet cafe ที่ตลาดน้ำท่าคานะครับก็จะมีในส่วนของ ร้านกาแฟอยู่ด้านหน้าไปคอยบริการเขาบอกว่านี่ตรงดีตรงไหนรู้ไหม
อืมตรงไหนคะ
คือนำกาแฟเดินเข้าไปในบ้านได้ด้วยนะ
อ้าวบอกที่สวนเขาเรียกสวน
ไปดูสวนด้วยในบ้านในสวนแล้วก็
ไปดูสวนแล้วไปดูวิธีการทำน้ำมะพร้าวไอ้
เป็นบ้านเรือนไทยน้ำตาลมะพร้าวใช่แล้วก็ในส่วนของการจักสานเครื่องจักสาน
น้ำตาลมะพร้าวอ่าไปดูดุกดิก อ่า
ดีคือมาที่นี่ครบวงจรแล้วทีนี้จะที่พักก็จะมีที่พักจะไปล่องเรือก็มีที่ล่องเรือ
อืมอืม อ่าอ่าอ่าโอ้ยคือดีนะ
จะไปดูชมหิ่งห้อยก็มีทุกอย่างเลยครบเลย
อืม จะบอกว่าบ้านสวย บ้านสวนเลยแล้วแบบ จะได้เข้าไป
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณป้าธานิกามากๆนะครับขอบคุณครับอ่าวันนี้ให้ย้ำอีกรอบหนึ่งว่า
มากค่ะ ค่ะ
ที่มาในบ้านเอ่อ Cocosweet cafe ตรงตำบลท่าคาตลาดน้ำท่าคาด้วยมีอะไรให้เที่ยวบ้างถ้าเกิดคนจะอยากจะมาเที่ยว
อือฮึ ค่ะ
ก็เอ่อก็ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ก็อยากให้เอ่อทุกคนเข้ามาเที่ยวเอ่อหมู่บ้านและชุมชนของเรานะคะ
ค่ะ
ก็คือเราก็จะมีเอ่อที่พักนะคะให้ให้พักแบบธรรมชาติแล้วก็มีอาหารนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีอ่ามีกาแฟให้ทาน แล้วก็มีกิจกรรมอ่าท่องเที่ยวโดยชุมชน มีเรือพายมีอ่าการปั่นจักรยานนะคะ
อ๋อแต่
มีการดูจักสานด้วยแล้วก็มีชมหิ่งห้อย
อ่าการดูจักสาน ชมหิ่งห้อย
ค่ะ
แล้วก็มี
พาไปตักบาตรด้วย
ค่ะใส่บาตรตอนเช้านะ
มีนี่ด้วยเรือดุกดิก
เรือดุกดิกค่ะแล้ว
อ่า
ดุกดิกชอบมาก
ก็มีการทำน้ำตาลมะพร้าว
อ่าอันนี้
ค่ะ
นะคะค่ะ
กิมมิคของที่นี่เลย
ขาดไม่ได้เลย
ค่ะ
ใช่ เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆ แล้วก็
ใช่
ราคาไม่แพงจับต้องได้ เหมาะ
ถูกต้อง
ค่ะ
สำหรับคู่รักครอบครัวทุกคนหรือเด็กเล็กหรือทัศนศึกษาก็ได้
หรือมาสัมมนาใช่ค่ะ
ค่ะ
สนุกมากๆ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
จริง
ก็สำหรับสถานที่สวยๆแบบนี้ต้องฝากไว้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ต้องขอบคุณคุณป้าด้วยนะคะ